ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมปีศาจแดงโชว์ฟอร์มแจ่มไล่ยำสิงห์บลู 4-1 ศึกพรีเมียร์ลีก 1. การจัดทัพ เอริก เทน ฮากกุนซือแมนเต็ดยึดระบบ 4-2-3-1 เป็นนัดที่ 32 ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ใช้ 11 ตัวจริงชุดเดียวกับเกมลีกที่บุกชนะบอร์นมัธ 0-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา มาคัส แรชฟอร์ดกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรอง หลังก่อนหน้านี้พลาดช่วยทีมไป 2 นัดหลัง เนื่องจากมีอาการป่วย ฝั่งสิงห์บลูภายใต้การคุมทัพชั่วคราวของแฟรงค์ แลมพาร์ดเปลี่ยนผู้เล่น 3 คนใน 11 คนแรก จากเกมพรีเมียร์ลีกที่บุกไปพ่ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เตียโก ซินวา รูเบน ลอฟตัสชีก และราฮีม สเตอร์ลิงถูก drop โดย 2 รายแรกมีชื่อเป็นสำรอง ส่วนรายหลังไม่มีชื่ออยู่ในทีม คานี่ ชุกวูเมกา มิคาโล มูริก และโนนี่ มาดูเอเก สตาร์ตตัวจริงแทนในระบบ 4-3-3 สถิติระบุว่าค่าเฉลี่ยอายุผู้เล่นสิงโตน้ำเงินครามที่สตาร์ตตัวจริงในนัดนี้อยู่ที่วัย 23 ปี กับอีก 238 วัน นับว่าเป็นค่าเฉลี่ยอายุที่น้อยที่สุดของเชลซีสำหรับการออกสตาร์ท 11 คนแรกในยุคพรีเมียร์ลีก 2. สิงห์ไม่ทันกินน้ำ เอาจริงๆว่าเริ่มเกมมา 6 นาทีแรกนักเตะทั้งสองฝ่ายได้สัมผัสบอลกันครบแล้วหรือยังก็ไม่แน่ใจ แต่นั่นคือเวลาที่เชลซีเสียประตูแรกอย่างรวดเร็วในเกมนี้ให้กับลูกโขกฟรีคิกของกาซิเมโร ซึ่งคริสเตียน เอริคเซนเปิด เมื่อเสียเร็วแบบนี้กระบวนท่าที่แฟรงค์ แลมพาร์ดติดตั้งให้ทีมมา การหวังว่าจะประวิงสกอร์ 0-0 ให้นานที่สุด แล้วฉวยโอกาสจบคมๆเบียดชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดสัก 1-0 หรือ 2-1 จึงพังครืนลงในเพียง 6 นาที สำคัญคือนี่คืออีกครั้งแล้วที่เชลซีเสียประตูเร็วในแค่ 10 นาทีแรกหรือ 10 นาทีกว่าๆ พบว่ามีถึง 4 จาก 5 เกมพรีเมียร์ลีกหลังสุดที่เชลซีโดนเจาะเร็ว แพ้อาร์เซนอล 1-3 มาร์ติน โอเดการ์ดนาทีที่ 18 เสมอฟอเรสต์ 2-2 ไทโว อาวนิยีนาทีที่ 13 แพ้แมนซิตี้ 0-1 ฮูเลียน อัลวาเรสนาทีที่ 12 และแพ้แมนเต็ด 1-4 กาซิมิโรนาทีที่ 6 ซึ่งเมื่อคางเปราะแบบนี้ก็หมายถึงการที่นักเตะเชลซีต้องเหนื่อยเป็นพิเศษในแต่ละเกม และโดยเฉพาะว่าก็กลับมาคว้าแต้มยากด้วยในแต่ละนัด 3. สวัสดี UCL แมนยูไนเต็ดกลายเป็นทีมสุดท้ายที่ซิลตัวไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023-2024 ต่อจากนิวคาสเซิล อาร์เซนอล และแมนเชสเตอร์ซิตี้ อันเป็นการดับฝันลิเวอร์พูลศัตรูที่รักของปีศาจแดง นอกจากนี้แมนยูไนเต็ดยังแซงนิวคาสเซิลขึ้นไปรั้งอันดับ 3 มีแต้มเหนือกว่าสาลิกาดง 2 แต้ม ซึ่งนัดสุดท้ายของฤดูกาลวันอาทิตย์นี้ หากพวกเขาคว้าชัยเหนือฟูแล่มที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้ ก็จะคอนเฟิร์มจบอันดับ 3 ทันที นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับฤดูกาลแรกของเอริก เทน ฮาก พวกเขาคว้าแชมป์ลีกคัพมาแล้วในฤดูกาลนี้ แถมมีโอกาสสูงที่จะจบอันดับ 3 และจะทำศึกพาเมืองกับแมนซิตี้ในเวอร์ชั่น FA คัพสัปดาห์หน้า 4. กาซิเมโร่พระเอกของงาน กองกลางทีมชาติบราซิลวัย 31 ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในนัดนี้ เขาโดดเด่นทั้งเกมรับและเกมรุก เขาเป็นคนโขกให้ทีมออกนำ1-0 และมีส่วนช่วยสำคัญให้ทีมได้ประตูขึ้นนำ2-0 สถิติระบุว่าเขาจ่ายบอลแบบได้เสียให้เพื่อนมีโอกาสลุ้นทำประตู1ครั้ง เคลียร์บอล1บล็อกลูกยิง1และแท็กเกิล5เขาเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ ถือเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีจริงๆ เทนฮากพูดถึงกาซิเมโร่หลังเกม เขาปรับตัวเข้ากับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยม เขาพลาดช่วยทีมไปหลายเกมเหมือนกัน และเราสังเกตเห็นว่าเมื่อไม่มีเขาอยู่ในทีม รูปเกมของเราก็จะแตกต่างออกไป คุณสามารถมองเห็นได้เลยว่าเขามีความสำคัญแค่ไหน ในสัปดาห์นี้เขาซัดไป 2 ประตูใส่บอร์นมัธและเชลซี ประตูแรกของเกมนั้นสำคัญเสมอ เขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม และเราก็แฮปปี้สุดๆ 5. จบไม่คมทำพังรอบที่ 501 ชัดเจนมากว่าเชลซีมีโอกาสทั้งขึ้นนำก่อน 1-0 และไล่ตีเสมอ 1-1 ไม่ใช่การตามหลัง 0-4 แล้วค่อยตีไข่แตกไล่มาให้แพ้น้อยหน่อย อย่างที่เป็นจริง เชลซีควรขึ้นนำ 1-0 ในนาทีที่ 4 จากจังหวะที่ลุยส์ฮอลถวายผ่านให้มิคาโรโมริยิงโล่งๆสบายๆ แบบที่ไม่น่าพลาดด้วยประการทั้งปวง ผลคือตั้งหน้าเท้าผิดองศาเบี่ยงเสาออกไปเอง และ 2 นาทีให้หลังกาซิเมโร่โคกให้แมนเจ็ตขึ้นนำ 1-0 และเชลซีก็ควรตีเสมอ 1-1 ในนาทีที่ 45+1 คอนเนอร์กาลาเกอร์สบช่องกดเน้นๆในจุดอันตราย ผลคือบอลพุ่งเฉียวเสาอย่างหวุดหวิด และอีกแวบเดียวถัดมานาทีที่ 45+5 มาร์คซิยาลก็บวกสกอร์ 2-0 ให้เจ้าถิ่น 2 จังหวะนี้สำคัญในระดับเปลี่ยนเกมได้ คงไม่ต้องพูดถึงกองหน้าอย่างไคฮาเวสก็ได้ เมื่อชัดเจนไม่รู้จะชัดเจนอย่างไรอีกว่าเข็นไม่ขึ้น หน้าเป้าไม่ใช่จุดที่แข้งเยอรมันสามารถเล่นได้ หรือนี่จะเป็นแผนการอันแยบยลของแลมพาร์ดให้กุนซือใหม่ที่จะเข้ามาได้เห็นว่าอย่าคิดจะพึ่งพาฮาเวสอีกต่อไป 6. 70 ล้านหรือ 70 บาท อย่าหาว่าใจร้ายที่ในการตัดเกรดเราให้แค่0เต็ม 10 เพราะสื่อนอกอย่างฟุตบอลดอทลอนดอนหรืออีกบางเจ้าก็ตัดที่3เต็ม 10 เท่านั้น เพราะนี่คือเวสลีย์โฟฟาน่าเซนเตอร์แบ็กราคา 70 ล้านปอนด์ใน 90 นาทีที่โอลด์แทรฟฟอร์ด นาทีที่ 6 ตามเข้าประกบกาซิเมโร่ไม่ทันจนเสียประตูแรกเร็ว นาทีที่ 45+5 โดนเจาะพร้อมกันทั้งแผง เสร็จอองโตนี่มาร์คซิยาวเช็คบิน 2-0 นาทีที่ 73 โดนบรูโน่ แฟร์นันเดสจิ้มลอดขา ก่อนโฟฟาน่าเอาคืนด้วยการเตะคว่ำเสียจุดโทษลูก 3-0 นาทีที่ 78 จ่ายเปิดเกมหน้าประตูไม่ตรงเพื่อน โดนฉกและโดนมาคัตแรชฟอร์ดลุยผ่านไปซัดเม็ด 4-0 นี่แค่ช็อตที่เสียประตู ยังมีจังหวะเล่นพลาดกว่านี้ที่ไม่ได้ส่งผลต่อสกอร์เพิ่มเติม ฟอร์มแบบนี้เล่นเอาแฮร์รี่แม็กควายเขินเลย 7. จ่อทาบสถิติแมนยูไนเต็ดคว้าชัยที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในฤดูกาลนี้มาแล้ว 26 เกมทุกรายการ ซึ่งในประวัติศาสตร์ของสโมสรมีเพียงฤดูกาล 2002 ถึง 2003 เท่านั้นที่เก็บชัยได้มากกว่าที่ 27 เกม เกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลวันอาทิตย์นี้ พวกเขามีโอกาสทาบสถิติของตัวเอง โดยจะเปิดบ้านเจอกับฟูแล่ม สถิติฤดูกาลที่แมนยูไนเต็ดคว้าชัยในบ้านได้มากที่สุดในฤดูกาลเดียว 2002 ถึง 2003 27 เกม 2022 ถึง 2023 26 เกม 2010 ถึง 2011 26 เกม 2007 ถึง 2008 25 เกม 8 พอเถอะแลมนี่ขนาดว่าแมนยูไนเต็ดปราณีแล้วจากโอกาสจบทั้งหมด 18 ครั้งตรงกรอบ 9 เกป้าอาริซาบาลกาเซฟช่วยทีมไว้ 4-5 หน ชนเสา 1 ชนคาน 1 และยังมีจังหวะไม่ลงล็อกจ่ายผิดต่อบอลพลาดในพื้นที่สุดท้ายอีก 4-5 รอบ เชลซีก็ยังแพ้ยับ 1-4 แพ้ 8 เสมอ 1 ชนะ 1 รวมทุกถ้วย นี่คือเชลซีของแลมพาร์ด มันกลายเป็นว่าเชลซียุคแลมพาร์ด 2.0 นี่แพ้เป็นเรื่องธรรมชาติไปแล้ว และคู่ควรกับการจบครึ่งล่างของตารางพรีเมียร์ลีกอย่างแท้จริง แพ้เยอะจนแฟนเชลซีเล่นตัวเอง พร้อมใจกันตะโกนในระหว่างเกมล่าสุดนี้ว่า พวกแมนยูไนเต็ดไม่ได้เล่นดี เราแพ้ทุกเกมอยู่แล้วโว้ย เอาเป็นว่าไม่ต้องรอถึงนัดปิดซีซั่นวันอาทิตย์ ก็สรุปให้เลยแล้วกันว่า นี่คือเชลซีที่ดูไม่จืดที่สุดในยุคพรีเมียร์ลีกและใครก็ตามที่มีอำนาจตัดสินใจ ต่อให้ซีซั่นหน้าจะชักเข้าชักออก เด้งกุนซือใหม่ใช้กุนซือเก่าสักกี่สิบคน ก็อย่าได้คิดดึงแลมพาร์ดกลับมาคุมรอบ 3 อีก เป็นอันขาด หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง